แก เราชนะโปแลนด์ เราชนะโปแลนด์ โปแลนด์ในตอนที่ peak ที่สุดของโปแลนด์คือตอนนี้เลยคือเป็นอันดับที่เจ็ดของโลกดีกว่าญี่ปุ่นด้วยซ้ำ อืม แล้วอย่างที่บอกเนาะว่า ถ้าใครได้ตามดูโปแลนด์คือ เป็นทีมที่เพิ่งได้ วี เอ็น แอล อันดับที่สามโดยชนะอเมริกามา แกเราชนะโปแลนด์ซึ่งกำลัง peak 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 สุดๆของ peak peak ของ peak อ่ะคือปีที่แล้วเขายังอยู่อันดับสิบกว่าของโลกเนาะแต่ปีนี้เขาอยู่อันดับเจ็ดของโลก แล้วเรามาชนะ เขา ในวันที่เขา peak แล้วก็ในแมตช์ที่สำคัญคือ คัด olympics ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์มาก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 เพราะเอาจริงถ้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะสามปีสี่ปีแล้วมั้งที่เราอะแทบจะไม่ชนะโปแลนด์เลย แล้วหลังๆอะแทบไม่ได้เซตกับจากโปแลนด์เลยเนื่องจากเขาแบบมีเกมแบบเป็นทีมที่สูงแล้วก็เร็วแล้วก็บล็อกได้ดีแต่วันนี้เราดีจริงๆเราดีจริงๆ วันนี้ต้องให้เครดิตนักกีฬาหลายๆคน คนแรกเลยต้อง วิภาวีสีทองขุดตบบล็อกมาหมดทุก skill รับเสิร์ฟดีที่สุดทำแต้มดี passion ดีกระตุ้นเพื่อนดี น้องมดอยากชนะอยากเป็น คนชนะ สายตาแล้วการ action reaction อะไรมันมันมันบ่งบอกออกมาอย่างชัดเจนว่าแบบเฮ้ย น้องอยากชนะจริงๆแล้วแล้วน้องก็ทำได้ทำได้ดีมาก อ่ะแต่คนที่เป็น best score จริงๆคือเพียวเพียวทำคะแนนได้เยอะที่สุดในทีมในวันนี้ แต่ภาพรวมเราให้วิภาวี มีทุก skill เพราะว่าแล้วแล้วเซตแรกวิภาวีไม่ได้ลงด้วยแหละก็เลยแบบแบบสกอร์ก็เลยเพียวอาจจะสูงสุดแต่ เพียววันนี้ก็ดีตบตายได้หลายลูกเสิร์ฟดีมากเสิร์ฟกดกดดันได้ดีมากโปแลนด์ รวนกับลูกเสิร์ฟของเพียวได้ดีมาก นะครับส่วนวันนี้น้องแบมจีรภาถือว่าแจ้งเกิดแล้วคือ คราวที่แล้วเล่นกับอิตาลีน้องอ่ะคะแนนติดลบในการ ในการรับตบแต่วันนี้น้องเป็นคะแนน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเคมากถือว่าผ่านพี่วันนี้พี่ให้ผ่าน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 เลยอ่ะเพราะว่า หรือหรือว่าจริงๆน้องจะมีปัญหาว่าในการรับตบที่แบบลูกตบที่แบบลง on court แบบยาวๆแบบลงเส้นเงี้ยอาจจะมีปัญหาในการรับไม่ได้ ยังไม่เข้าใจยังไม่เคยเจอแต่พอมาเจอแบบลูกแบบทุบจากสตีเซียแบบตัว อ่า โอ พี ของตัวทำแต้ม playmaker ของโปแลนด์ที่แบบตบหนักๆตบฝังๆปักๆอย่างเงี้ยน้องรับได้อ่ะเออวันนี้แบบให้ผ่านอืม แป้นก็ดีวันนี้ผู้มีผิดพลาดบ้างหลายเซตผิดพลาดบ้างแต่ว่าเวลาเซตเข้าก็คือทั้งฉลาดแล้วก็ฉลาดการจ่ายแล้วก็จังหวะลงตัวเวลาเข้าคือเข้าเลยแต่ว่าเวลาพลาดก็มียังมียังมีพลาดให้เห็นนะครับส่วนส่วนบิ๋มวันนี้ ได้พักสี่เซตเซตแรกก็ถือว่าโอเคละก็พาทีมช่วยทีมให้ชนะเซตแรกได้ก็โอเค แล้ว อืมส่วน middle blocker วันนี้เราก็มาทั้งสองคนนะถึงถึงถึงการบล็อกของเราแนนกับเพียวบล็อกไม่ค่อยได้แต่ตบได้ดีมากวันนี้ทำได้ดีอืม วันนี้ต้องชื่นชมนักกีฬาไทยว่าแบบ เรามาสู้ ในแมตช์ที่แบบ เฮ้ย ในแมตช์ที่สำคัญมากๆอ่ะสำหรับโปแลนด์แล้วก็ ของเราอ่ะถ้าจะเอาจริงคือของเราถ้าจะหมดหมดหวังในการคัด olympics ของเราถ้าจะไม่กดดันอะไรละส่วนโปแลนด์คือแบบเขาหวังอ่ะเขาหวังว่าต้องไป olympics ให้ได้ต้องชนะคาบ้านแต่เราอ่ะไปชนะเขาคาบ้านอืม ก็สุดยอดแล้วให้เครดิตโค้ชด้วยแล้วกันครับวันนี้ก็ เครดิตแรกก็คือชัดเจนว่าแบบโค้ชด่วนเขาก็ ที่ที่เห็นชัดเจนเลยนะครับคือเซตห้าที่กล้าที่ไม่ใช่ที่เป็นการตัดสินใจแล้วกันให้บุมบิ๋มลงไปเสิร์ฟแทนแนนที่เปอร์เซ็นต์การเสิร์ฟไม่ค่อยดีแล้วลงลงไปบุมบิ๋มลงลงไปเสิร์ฟก็เป็นแต้มจริงๆแล้วลูกนั้นก็เป็นแต้มจริงๆก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีเยี่ยมแล้วก็ เรื่องการพูดว่าแบบแดน ทำไมฝั่งนี้เราเล่นไม่ได้แล้วฝั่งนี้เราเล่นไม่ได้แล้วแล้วสรุปแล้วแบบเซตห้าท้ายที่สุดเราไปอยู่แดนฝั่งที่เราทำแต้มได้แล้วแบบกลายเป็นว่ามันเป็นจิตวิทยาให้นักนักกีฬาของเราอ่ะ เชื่อว่าตัวเองทำได้วันนี้ให้เครดิตทั้งทีมจริงๆครับก็ ดีใจครับในฐานะแฟนคลับวอลเลย์บอลก็ไม่รู้แหละว่า olympics เราได้ไปหรือเปล่าแต่เราชนะโปแลนด์ในตอนที่เขา peak ได้ พีคสุดๆของโปแลนด์จริงๆคือตอนนี้แหละ ก็ถือว่า ขอบคุณที่ให้ ความสนุกให้ความ กำลังใจในการติดตาม แล้วก็จะติดตามต่อไปเชียร์ต่อไปครับไม่รู้ว่า olympics ก็ไม่รู้อะไรยังไงก็ช่างแหละแต่วันนี้ชนะเราดีใจฉลองไว้ก่อนที่เหลือคือกำไรครับ ขอบคุณนะครับสู้สู้กันต่อไปอีกสามแมตช์ที่เหลือนะครับเราจะเจอ จะใครก่อนนะสโลวีเนียเกาหลีแล้วก็โคลอมเบีย ถามว่าง่ายกว่าโปแลนด์ไหมง่ายกว่าแต่ว่าก็ประมาทไม่ได้ก็รอลุ้นกันต่อไปเก็บคะแนนสะสมให้มากที่สุดอะไรก็เกิดขึ้นได้ปลายปีหน้าเราอาจจะแบบ top form กลับมาแล้วได้ไป olympics ใครจะ ใครจะไปรู้อืมเพราะว่า olympics อ่ะมันต้องติด top สิบใช่ไหมก็แบบ ก็ขอบคุณสาวไทยอีกครั้งครับวันนี้รู้สึกประทับใจในการเล่นมากผู้ผู้คุณสู้มากๆจริงๆแล้วโปแลนด์ก็ คือรู้เลยว่าโปแลนด์อ่ะอยากชนะเรามากเราก็อยากชนะโปแลนด์แต่ เราทำได้ดีกว่านิ่งกว่าแล้วก็อาจจะปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างเอออย่างตัวบีมวันนี้ก็ดีขึ้นนะครับแต่ว่ายังไม่ถามคือถามว่าบีมดีขึ้นไม่ดีขึ้นแต่แบบ คือทุกคนจำภาพว่าบีมอ่ะเคยแบบเป็นตัว top score ตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบอก มามารอบเนี้ยมาทัวร์นาเมนต์เนี้ยอาจจะยังไม่ดีแต่วันนี้ก็ดีขึ้นก็ก็ยินดีครับก็ยินดีกับสาวไทยอีกครั้งดีใจมาก เราทำได้เว้ยชนะแมตช์แรกโปแลนด์ด้วย